วัดนางชีเป็นวัดโบราณ สร้างในสมัยอยุธยา และต่อมาได้กลายเป็นวัดร้างในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะเพื่อนๆ และวัดนี้ได้รับการบูรณะมาเรื่อยๆ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 โดยเจ้าพระยาโชฎึกราชเศรษฐีบูรณะถวาย และได้รับพระราชทานนามว่า วัดนางชีโชติการาม ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 3 เจ้าพระยาอนุชิต ก็ได้บูรณะใหม่อีกครั้ง โดยการรื้อถอนของเก่าออกทั้งหมด โดยเฉพาะหลังคาพระอุโบสถไม่มีช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ซึ่งเป็นศิลปะสมัยนิยมในรัชกาลที่ 3 นะคะ
รู้ไหมว่าวัดนี้เราเป็นวัดที่เราเดินเลยมาโดยบังเอิญมากๆเลย ชื่อวัดนางชีนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าวัดนี้มีอะไรบ้าง แต่พอเราเดินมาเจอปุ๊บก็คือ ตรงนี้ค่ะ เป็นท่าเทียบเรือคลองภาษีเจริญนะคะ เพื่อนๆ เราสามารถนั่งเรือเลียบคลองภาษีเจริญได้ แล้วก็ข้างในนี่ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็จะมีเสาผูกเรือ ที่พระจุลจอมเกล้าท่านพระราชทานมานะคะเพราะท่านมาทอดกฐินทางชลมารคที่วัดนี้ และด้านหน้าก็จะมีพระวิหารพระนอน พระดวงดีพระปางป่าลิไลนะคะ แล้วก็จะมีพระ อุโบสถที่มีทั้งพระนั่งและพระนอนอยู่ในที่เดียวกันเลยนะคะ เพื่อนๆตื่นตาตื่นใจมากเลย แล้วก็จะมีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่มากๆ แล้วเขาก็กำลังสร้างพระอุปคุตด้วยนะคะ เพื่อนๆ เป็นอะไรที่แบบ บังเอิญจริง ๆ แต่ว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ เราได้มา2วัดเลยวันนี้เราไปเที่ยว วัดแรกคือพระนาคปก แล้วเราก็เดินเลยมานิดนึง ประมาณ100 เมตรไม่ถึงมั้งเพราะรั้วติดกันเลยอะค่ะ เราก็เลยเดินมาตรงนี้แล้วยังไงเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะไป
เห็นไหมคะเพื่อนๆ แวบแรกที่เราเดินเข้ามาภายในวัดนี้ เราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราไปเที่ยววัดต่างจังหวัดเลยนะคะ ที่กว้างเงียบสวย พระอุโบสถและพระวิหารเป็นศิลปะนิยมสมัยรัชกาลที่ 3 นะคะ กำลังจะเดินเข้าประตูภายในเขตกำแพงนะคะ แล้วก็จะมีป้ายนี้ค่ะบอกเพื่อนๆว่าเราไปดูอะไรบ้าง
เพื่อนๆมาเที่ยววัดนางชีนะคะ วัดนี้เราเพิ่งรู้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเรามาไหว้พระที่วัดนาคปกนะคะ แล้วเราก็เดินมาข้างหลังพอดีเราเห็นป้ายพอดีเลยเราก็ดูเอ๊ะวัดนางชี เดินเข้ามาโอ้โหเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นวัดที่แปลกแล้วก็เป็นวัดที่เขาเรียกว่าสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ มาไหว้ที่นี่ได้เลย อันนี้คือพระวิหารหรืออุโบสถเนี่ย สวยจังเลย น่าจะเป็นอุโบสถนะคะเนี่ย อันนี้อุโบสถนั่นพระวิหาร เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระในพระอุโบสถกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบพระประธานภายในพระอุโบสถนะคะ พระประธานในพระอุโบสถที่นี่จะแปลกกว่าที่อื่นนะคะ เพราะว่าพระประธานนี่จะหันหน้าทั้ง4ทิศ ที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อเศรษฐี4ทิศ ทิศแรกก็คือองค์ใหญ่ที่หันหน้ามาทางหน้าพระอุโบสถนะคะ แล้วก็ด้านขวามือของท่าน ก็คือพระสมัยสุโขทัย ด้านซ้ายมือของท่านเป็นพระสมัยเชียงแสน แล้วก็ด้านหลังขององค์ท่านเป็นพระนอนปางไสยญาตินะคะเพื่อนๆ อีกทั้งจิตรกรรมฝาผนังที่นี่ก็แปลก ก็คือมีเป็นภาพวาด3ชั้นนะคะ และที่สวยงามแปลกตาที่ใช้เพื่อนๆดูอีกอันนึงก็คือประตูหน้าต่างเก่าแก่มากที่ประดับมุกเป็นรูปไก่ฟ้า สวยงามหาดูยากมากเลยนะคะเพื่อนๆ ซุ้มตรงนี้คือหลวงพ่อพระป่าเลไลสร้างมาตั้งแต่สมัยสร้างวัดแรกๆเลยนะคะ และสังเกตดูว่าองค์ท่านเนี่ยจะนั่ง เอียงขวานิดๆนะคะเพื่อนๆ ชาวบ้านนิยมมาขอพรกันค่ะ เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบพระ ภายในพระวิหารนะคะ ก่อนเข้าไปเราก็จะเห็นตรงทางเข้านะคะ เพื่อนๆว่ามีตุ๊กตาอับเฉา ตุ๊กตาจีนอับเฉาค่ะ ตั้งอยู่2ตัวนะคะ แล้วก็เหนือบานประตู เราก็จะดูว่าเป็นปูนปั้นพันไม้สวยงามมากๆเลย ซึ่งเป็นศิลปะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3นะคะเพื่อนๆ ภายในพระวิหารก็จะมีพระประธาน ซึ่งเป็นพระปางป่าเลไลนะคะ หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าพระดวงดี จะไม่เหมือนที่อื่นอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีสัตว์ที่คอยปฏิบัติท่านอยู่2ตัวนะก็คือช้างถวายน้ำแล้วก็ลิงถวาย น้ำผึ้งนะคะ และรอบๆองค์ท่านก็จะมีพระพุทธรูปอีกหลายองค์เลยค่ะ
เที่ยววัดนางชีแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะพา มาเดินหลังวัด หลังวัดนี่เป็นป่าเลยนะ อุ้ยยุงกัด เนี่ยเราจะมาเขาบอกว่าติดคลองภาษีเจริญซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูแล้วกันนะคะว่าคลองภาษีเจริญหน้าตาเป็นยังไง นี่ถ้าเป็นสมัยโบราณนี่แถวนี้รกทึบมากเลยนะเนี่ย มีต้นไม้ใหญ่ๆร่มรื่นแล้วก็ อันนี้อาคาร หอฉัน หอฉันอันนี้โอ้ยสร้างตั้งแต่พ.ศ. 2448 พ.ศ. 2448 นะคะ อาคารหลังเนี้ย สงสัยตอนนี้เขากำลังจะปรับปรุง รีโนเวทนะคะ ถ้าเขาจัดบริเวณใหม่ตรงนี้ร่มรื่นมากเลยนะคะเนี่ย อากาศดีดี โอ้ข้างหลังนี่มีอะไรแบบแปลกๆเยอะแฮะ วัดนี้ก็วัดเก่า ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ มาแบบนี้วิ่งป่าราบแน่เลย อุ้ย อันเนี้ย คือเสาหินคู่นี้ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสั่งมาจากประเทศจีน และได้พระราชทานให้แก่วัดนางชี เพื่อใช้เป็นเสาท่าเทียบเรือพระที่นั่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ทรงเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ เรืออะไรเนี่ย เรือสุวรรณเหลาลอง เรือพระสุพรรณหงส์ ทรงผ้าไตร เสด็จพระราชทานพระกฐินวัดนางชี ดังปรากฏในจดหมายเหตุ พระราชกรณียกิจรายวัน เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2422 อุ้ย อันนี้เขาเอาไว้เป็นเสา ท่าเทียบเรือพระที่นั่ง ว้าว ป้ายวัดนางชีของแท้และดั้งเดิมนะคะเพื่อนๆ
ด้านนี้ติดกับคลองภาษีเจริญนะคะ ปัจจุบันก็กลายเป็นด้านหลังวัดไปแล้ว แต่ว่าร่มรื่นมากไม่น่ากลัวค่ะ สงบร่มเย็น สบายตาสบายใจ ลมเย็นเย็นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็คือจะมีเรือให้นักท่องเที่ยว นั่งชมวิวทิวทัศน์ ในคลองภาษีเจริญนะคะ จะมีเสียงเรือวิ่งตลอดเวลาเลยค่ะ คลองนี้ไม่แน่ใจว่า ไปเชื่อมกับคลองบางกอกใหญ่คลองหลายๆคลองหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนรู้เนี่ยก็คือ อธิบายหรือว่าช่วยตอบมาด้วยนะคะ เดินต่อไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพากันไปที่ศาลาท่าน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าแม่กวนอิม5ปางนะคะเพื่อนๆ ในบริเวณเดียวกันแต่อยู่ด้านหลังของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บศพของแม่ชีที่ไม่เน่าไม่เปื่อย ศพของแม่ชีท่านนี้ทางวัดได้ทำการพิธีล้างป่าช้าแล้วก็เจอท่านนะคะ ก็เลยเอาท่านขึ้นมาไว้ในโลงแก้วตรงนี้นะคะ แล้วก็มีชื่อเขียนบอกว่าท่านมรณภาพตอนที่อายุ 19 ปี ประชาชนนิยมมากราบไหว้บนบานขอพรก็เห็นว่าประสบความสำเร็จ เยอะเลยนะคะ และยังมีศพเด็กเล็กอีกคนนึงนะคะ แต่ว่าสภาพไม่สมบูรณ์ทางวัดได้จัดการเผาไปแล้วนะคะ
เพื่อนๆที่ภายในบริเวณวัดนั้นเนี่ย ร่มรื่นมากเลยอ่ะเหมือนสวนป่าเลยดูดิ โอ้ ไปดูซิว่าข้างในมีอะไรอีก เป็นวัดที่แปลก เราก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย มันจะ พอขึ้นจากท่าน้ำมาก็ส่วนตรงนี้ก็จะมี พระพุทธรูปนะคะ เย็นๆนี่คงจะอากาศดีแหละ อันนี้ก็เรามาเดินเที่ยวรอบๆนะคะเพื่อนๆ เรามาเจอแนวที่เขาจัดสวนอีก โอ้แปลกดีเนาะ ร่มเย็นร่มรื่นติดคลอง
ที่เห็นกำลังบูรณะอยู่นะคะ คือยอดพระมณฑปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปในพระมณฑปนะคะ ไปกราบพระบรมสารีริกธาตุกันค่ะ ภายในมณฑป ข้างหน้านะคะ เราจะพบพระพุทธสิทธิเทพมุนีอมฤตธรรม แกะสลักจากไม้ตะเคียน ณเมตตาค้าขายร่ำรวยค่ะ ภายในอาคารพระมณฑปนี้จะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ7พระองค์และหน้าองค์พระมณฑปนั้นจะมีพระพุทธมงคลทิพวารี หรือว่าหลวงพ่อมงคลน้ำทิพย์นะคะ ทรงเครื่องจักรพรรดิปางมารวิชัย และมีเรื่องเล่าว่าเมื่อก่อนนี่มีน้ำหยดจากพระหัตถ์ของท่าน ชาวบ้านก็ลองน้ำจากพระหัตถ์ของท่านนี่ไปดื่มเพื่อรักษาโรคต่างๆแล้วหาย ต่อมาน้ำได้หยุดไหลไปหลายสิบปีแล้วนะคะ แต่ว่าประชาชนก็ยังมากราบไหว้ขอพรเหมือนเดิมค่ะ ภายในวัดก็กำลังมีการก่อสร้าง พระอุปคุตองค์ใหญ่นะคะ ภายในบริเวณวัดนะคะ นอกจากนี้ยังมีสิ่งสักการะ ตามความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ก็คือจะมีพระพุทธเมตตา มีไอ้ไข่นะคะเพื่อนๆ ในด้านของความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะคะ ที่วัดนางชีโชติการามก็จะมีเทพเจ้าไฉชิงเอี้ย ท้าวเวสสุวรรณ แม่สีไอ้หนูแล้วก็บริวารนะคะ ให้มากราบไหว้ขอพรกันได้ค่ะเพื่อนๆ ท้าวเวสสุวรรณที่นี่ก็จะมีหลายรูปแบบหลายปางนะคะ จะมีทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่
เพื่อนชอบคลิปนี้ไหม วัดนางชีนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Aomy วาไรตี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวดูติดตามคลิปใหม่ๆ ต่อจากนี้ไปด้วยนะคะ ว่าทางช่อง Aomy วาไรตี้เนี่ยจะวาไรตี้ขนาดไหน อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจกันด้วย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ